เกมที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดก็ยังหนีไม่พ้นความตาย เกมที่ประสบความสำเร็จสร้างฐานแฟนคลับได้มหาศาลกอบโกยกระแสไปทั่วทุกแพลตฟอร์มโซเชียล พวกมันเคยถูกพูดถึงไปทั่วทั้ง Roblox ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองในแพลตฟอร์มนี้ ชื่อของมันเคยติดอยู่บนหน้า Popular อยู่เสมอ มีคอนเทนต์จากยูทูบเบอร์นับพันคลิป มี fan art มีม และความทรงจำมากมายที่ผู้เล่นร่วมสร้างขึ้นแต่ในวันที่เราหันกลับไปมองอีกที บางเกมมันกลับไม่เหลือสิ่งนั้นอีกต่อไป ฉากหน้าของสวนเขียวสดในเกมปลูกสวนเกมหนึ่ง เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงแดดยามบ่าย ที่เคยสาดส่องให้กับผู้เล่น แต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงเสียงเบาๆ กับผู้เล่นไม่กี่คน ที่ยังไม่ยอมออกจากเซิร์ฟเวอร์ฉากหน้าของเกมต่อสู้สุดดุเดือดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามแห่งตำนาน บัดนี้เหลือเพียงเงาของอดีตที่ไม่มีใครกลับเข้าไปเล่นมันอีก ในโลกของ Roblox ความรุ่งโรจน์คือสิ่งที่ไม่มีวันคงอยู่ตลอดไป มันไม่อาจเทียบกับแสงอาทิตย์ เป็นได้เพียงเปลวไฟจากกองไม้ที่สักวันก็ต้องมอดลง ไม่ว่าเกมนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าจะเคยสร้างกระแสได้แรงเพียงใด สุดท้ายพวกมันก็ต้องเผชิญชะตาเดียวกัน นั่นคือการเสื่อมถอยที่ไม่มีใครหยุดได้ และนี่คือ 10 เกม Roblox ที่กำลังตาย แต่พวกมันยังไม่ตาย ภาคที่ 2 เรื่องราวของเกมที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ และเป็นทุกสิ่งของใครหลายคน แต่วันนี้พวกมันกำลังค่อยๆจางหายในแบบของมันเอง และก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ดันอัลกอริทึมของคลิปนี้ขึ้นไป แล้วไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ถ้าใครอยากเติม Robux แท้ 100% ย้ำ 100% แท้ แบบไม่ต้องกลัวโดนแบน ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ให้บริการมานานกว่า 5 ปี และเขาไม่ได้เติม Robux พิษให้กับเรา เพราะเขาเติมโดยตรงจาก Google Play Store ย้ำไว้เลยนะครับ Robux แท้ ตอนนี้มีโปรลดแรง เติม Robux ลดสูงสุด 10% ถูกกว่าเติมเองถึง 600 บาท ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมพิเศษ และไอเทมเจ๋งๆ จำหน่ายอีกด้วย และยังมีให้เติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งเกม PC และเกมมือถือยอดฮิต ROV Free Fire มาหมดเลยครับ และอย่าลืมใส่โค้ด TGROBOOD25 รับส่วนลด 3% สูงสุด 50 บาท ของแท้ราคาเด่น ดิวคุ้มจัดเต็ม สายเติมไม่ควรพลาด นึกถึง Robux แท้ ให้คิดถึง Termcodegame Robux แท้จริงๆนะ Grow a Garden ใจเย็นๆก่อนนะ ค่อยๆคุยกันก่อน ทัวร์อย่าเพิ่งมา นี่คือสุดยอดผลงาน Masterpiece ของผู้พัฒนาชื่อดังอย่างแจนเดล ที่สามารถกวาดยอดผู้เล่นไปได้มากมายมหาศาล ณ สมัยที่ยังรุ่งโรจน์จำได้เลยว่าเคยมีผู้เล่นเข้าไปสิงอยู่ในเกมประมาณ 2 ล้านคน ใช่ครับ 2 ล้านคน ทั้งๆที่เกมมันก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลย แต่พอเมื่อถึงช่วงอัปเดต เกมก็ทำยอดผู้เข้าเล่นพร้อมกันไปได้ถึง 10 ล้านคน จนถึงขั้นในบางครั้งก็ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของ Roblox เกิดอาการล่มจนเข้าไปเล่นเกมไม่ได้ Grow a Garden นั้นทำยอดผู้เข้าชมไปได้ถึง 33,200 ล้าน visits เกมปลูกผักผลไม้แสนเรียบง่าย แต่ทำให้ผู้เล่นหลายคนติดหนึบ การซื้อผลผลิตที่จะ restock ทุกๆ 5 นาที สภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เพื่อมอบสถานะให้แก่ผลผลิตของเรา ผลผลิตที่ติดสถานะก็จะมีราคาที่สูงขึ้น รวมไปถึงระบบสัตว์เลี้ยงที่จะมีความสามารถพิเศษ ช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้น แม้จะเป็นเกมที่เรียบง่าย แต่ก็ฟันธงได้เลยว่า คงไม่มีใครเล่นเกมนี้วันเดียวจนจบ เก็บครบทุกสิ่งทุกอย่างภายในเกมจนถึง 100% จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้เล่นหลายๆ คน ถึงกลับมาเล่นในเกมนี้ซ้ำไปซ้ำมา ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน เกมเกมนี้ก็กลายเป็นเกมที่มียอดผู้เล่นสูงสุดอันดับหนึ่งของแพลตฟอร์ม Roblox และทำลายสถิติของตัวเองไปเรื่อยๆ และไม่มีท่าทีที่จะหยุดลงจาก 11 ล้านผู้เล่นพร้อมกันสู่ 16 ล้าน จนถึงขั้นทะลุ 21 ล้านผู้เล่น เป็นเกมที่มีจำนวนผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ Roblox แต่แล้วความจริงก็เริ่มปรากฏ เมื่อ Grow a Garden นั้นไม่ได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อน ยอดผู้เล่นดิ่งลงหายมากกว่า 50%โดยจากผู้เล่นเฉลี่ย 2-3 ล้านคน บัดนี้เหลือประมาณ 3-2 แสนคน ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน พร้อมกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์และประเด็นถกเถียงว่า Grow a Garden เกมที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของ Roblox กลับถูกโค่นสถิติลง โดยคู่แข่งอย่าง 99 Nights in the Forest และ Steal a Brainrot เกมนี้อีกแล้วเหรอ โดยจุดที่ทำให้ Grow a Garden กลายเป็นเกมที่กำลังตายในแบบของมัน นั่นก็คือปัญหาระบบภายในเกม เกมมีช่องว่างที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่น dupe สัตว์เลี้ยง ระบบของเกมที่เป็นดั่งช่องโหว่เอาไว้ทำลายเศรษฐกิจของเกม ทำให้หลายๆ คนก็เบื่อหน้าหนี การอัปเดตทุกๆ สัปดาห์ก็เริ่มซ้ำซากจำเจ เอาของเดิมกลับมาใช้ซ้ำ โดยย้อมสีให้ดูเหมือนจะแตกต่าง แต่มันก็ไม่แตกต่างจากเดิม เมื่อเรากลับเข้าไปเช็คกระทู้ของเว็บไซต์ Reddit ที่พูดถึงเรื่องนี้ เราก็จะได้ความเห็นต่างๆ นานาจากผู้เล่น และเริ่มเห็นถึงสาเหตุที่แท้จริง ตามความรู้สึกจริงของพวกเขา โดยเริ่มจากเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา
โรซอยสเบส 123
ได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบระหว่าง 3 เกม Steal a Brainrot 99 Nights in the Forest และ Grow a Garden พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า Grow a Garden กำลังตายลง และอีกโพสต์หนึ่งจาก
ไฟ_hamb 1
ได้เขียนไว้ว่าหนึ่งในเกมที่ฉันชอบที่สุดกำลังตายลงแล้ว ซึ่งทั้งสองโพสต์นี้หลายๆคนก็มักจะบอกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้กระแสของมัน drop ลงนั่นก็คือปัจจัยแห่งกาลเวลา มีบางคนก็แสดงความเห็นว่าตอนนี้ผู้เล่นก็แค่ไปโรงเรียนกัน และล่าสุดเมื่อ 21 วันที่ผ่านมา
มัฟฟินิมมีเดีย5020
คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกม Grow a Garden ตกต่ำลง ถ้าเกมที่มีจำนวนผู้เล่นตกลงต่ำกว่า 1 ล้านคน ถูกเรียกว่าขาลงแล้วก็พวกเราแย่กันจริงๆแล้ว Jailbreak Adopt Me Brookhaven แต่ก็ไม่ตาย 100% และจะไม่ตายไปอีกพักใหญ่ๆด้วย ซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้คนบอกว่า Grow a Garden ตายแล้ว หรือ Grow a Garden กำลังจะตาย น่าจะมี IQ น้อยกว่า 60 จำนวนผู้เล่นเฉลี่ยของ Grow a Garden คือประมาณ 1-3 ล้านคน และจะ peak ไปถึงประมาณ 20 ล้านคนในทุกๆการอัปเดต ผมคิดว่าการที่จำนวนผู้เล่นตกลงไปเหลือหลักแสนคนเนี่ย ก็คงถือว่ามันกำลังตายอย่างชัดเจนเลย นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าคุณเด็กเกมเมอร์มันฝรั่งเนี่ย น่าจะตีโจทย์ตรงนี้ไม่แตก และน่าจะมีหลายๆ คนก็คิดเห็นแบบนี้ด้วย ในมุมมองของการมองว่า Grow a Garden เป็นเกมที่กำลังจะตายลง ไม่ได้หมายถึงการตายไปจาก Roblox จนไม่มีผู้เล่นเหลืออยู่ในเกม แต่มันหมายถึงฐานะของ Grow a Garden ที่เคยอยู่ในจุดสูงสุด แต่วันนี้มันกลับตกต่ำในฐานะของมันจำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้เล่นที่หายไปเกือบๆ 90% ก็สามารถมองว่ามันเป็นเหตุผลที่หนักแน่นว่า Grow a Garden กลายเป็นเกมที่กำลังจะตายลง แต่ยังไงซะ สิ่งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของทุกคน ว่าจะมองว่ามันเป็นเกมที่ยังคงมีชีวิต ยังคงมีกระแสอยู่ในแพลตฟอร์ม หรือจะมองว่ามันเป็นเกมที่ตายไปแล้วในฐานะของมัน ให้สายตาและความคิดของคุณ เป็นสิ่งที่ตีความและตัดสินใจด้วยตัวเอง Anime Ranger X เกมแนว AFK Idle ที่หยิบนำตัวละครอนิเมะมาเป็น key หลักสำคัญ ซึ่งถูกพัฒนาโดยคนไทย จึงทำให้มันเกิดเป็นกระแสไวรัลในหมู่คนไทย ทั้งยูทูบเบอร์น้อยใหญ่ ต่างก็แห่แหนเข้าไปเล่นเกมนี้ แม้ว่าช่วงหนึ่งจะมีดราม่าที่ใหญ่โต และเหตุการณ์ที่ทำให้เกมถูกปิด แต่เมื่อผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ เกมก็กลับมามีคนเล่นอีกครั้ง ประคองผู้เล่นหลักพันจนถึงหลักหมื่น แต่แล้วเกม Anime Ranger X ที่กวาดยอดผู้เข้าชมไปได้ถึง 751 ล้าน visit กลับเหลือผู้เล่นไม่ถึง 500 คน ยอดเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นดิ่งลงจนน่าตกใจ ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะมีคำตอบในใจกันอยู่แล้ว เพราะเกมอย่าง Anime Ranger X มันไม่ใช่เกมที่จะทำให้เราจดจ่ออยู่ที่หน้าจอของเกมไปตลอด ซึ่งคือชื่อว่าเป็นเกมแนว AFK Idle แม้จะถูกใจผู้เล่นส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นดาบสองคมให้กับผู้เล่นอีกส่วนหนึ่ง เวลาที่ต้องผลาญไปกับเกมสวนทางกับผลตอบแทนที่ได้มาแอนิเมชันการออกท่วงท่าของตัวละคร ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่าเกมคุณภาพ meta ของเกมที่ขึ้นไวตกไว ตัวละครที่เราชื่นชอบที่ติด meta ในปัจจุบัน เมื่อเกมอัปเดตใหม่ แก้ patch ใหม่ ตัวละครนั้นก็กลายเป็นเพียงตัวละครสะสม จึงส่งผลทำให้เกม Anime Ranger X ดิ่งลงเหว และก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกไหม ถ้าพูดตามความรู้สึกของผม คุณภาพชีวิตภายในเกม มันไม่ค่อยตอบโจทย์กับผมสักเท่าไหร่ อีกอย่างการนำเสนอให้เราปล่อยบอทเป็นระยะเวลานานๆ แต่สุดท้ายพอมองดูสิ่งที่เราได้รับกลับมา มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มค่า และไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นมาในหัวของผม ว่าเกมดีๆ มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาเสียเวลาเล่นเกมแบบนี้ด้วย ใช้เวลาตั้งนานแต่ก็ได้อะไรกลับมาก็ไม่รู้ แต่นี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ หรือมีคำตอบว่าทำไมเกมนี้ถึงกำลังจะตายลง ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ Mall Tycoon เกมแนว tycoon สร้างห้างสรรพสินค้าที่เคยโด่งดังในอดีต กวาดยอดผู้เข้าชมไปได้ทั้งหมด 420 ล้าน visit แต่ปัจจุบันกลับเหลือผู้เล่นเพียง 500 คน นี่มันเยอะกว่าเกมเมื่อกี้อีก ซึ่งคำตอบทุกอย่าง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่า tycoon หากไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมให้น่าสนใจ เกมก็จะถูกเลื่อนหายไปตามกาลเวลาคำว่า tycoon จึงเป็นคำที่โคตรจะท้าทายสำหรับผู้พัฒนา ที่ต้องการจะสร้างเกมที่มีอายุยืนยาว เกมแนว tycoon ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะประสบความสำเร็จเพียงชั่วคราว ดีต้นแผ่วปลาย Mall Tycoon ก็เป็นหนึ่งในนั้น ในช่วงเวลาที่ผมได้เข้ามาเล่นเกมนี้ ความคิดเดียวในหัวก็คือ ผมเป็นคนที่ชอบเดินในห้างสรรพสินค้า แม้จะไม่ได้ซื้อของอะไร แต่การเดินไปเดินมาดูสินค้า แค่นั้นมันก็ทำให้ผมมีความสุขได้แล้ว ก็เลยอยากจะรับบรรยากาศที่ตนเองชื่นชอบ โดยให้บรรยากาศเหล่านั้นมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่วครู่ชั่วคราว เมื่อเกมเกมนั้นยังขาดอะไรหลาย ๆ อย่าง สุดท้ายแล้วผมก็ไปอยู่ดี เล่นไป 2-3 ชั่วโมงก็เบื่อแล้ว แม้ว่าเกมนี้จะมีการอัปเดตอะไรมาบ้าง แต่ก็ไม่สามารถดึงฐานผู้เล่นให้กลับมาได้ จากที่เคยมีผู้เล่นหลักหมื่น ณ ตอนนี้ก็ไม่เหลือเค้าเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้คำว่า tycoon มันชัดเจน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือผู้พัฒนาอาจจะไม่ได้กลับมาใส่ใจเกมนี้มาก เพราะเนื่องจากทีมพัฒนาเกมนี้ก็เป็นทีมพัฒนาเดียวกันกับเกม 99 Nights in the Forest ที่ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าหลายขุม แรงจูงใจและแรงไฟในการพัฒนาเกม Mall Tycoon จึงแผ่วลง และไปเพิ่มแรงให้กับเกม 99 Nights in the Forest แทน เมียหลวงกับเมียน้อย มันก็ดูกันตรงนี้แหละ Starving Artist เกมที่จะให้เราสร้างผลงานศิลปะ แล้วขายมันด้วย Robux เป็นคอนเซปต์ที่มีความคล้ายคลึงกันกับ Please Donate ซึ่งทำยอดผู้เข้าชมไปได้ถึง 458 ล้าน visit แต่ปัจจุบันกลับเหลือผู้เล่นเพียง 169 คน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ทำยอดผู้เล่นระดับหลักหมื่น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้เนี่ย เนื่องจาก Starving Artist เป็นเกมที่สามารถหา Robux จากการสร้างผลงานศิลปะได้ มันเลยกลายเป็นว่าหลายๆ คนที่เข้ามาเล่นเกมนี้แทบจะไม่ได้สร้างผลงานศิลปะอีกต่อไป พวกเขาหยิบเกมนี้มาเป็นเครื่องมือในการหา Robux และที่หนักไปกว่านั้น บางคนกลับไม่ได้สร้างมันขึ้นจากหัวคิดของตัวเอง แต่กลับใช้ AI สร้างภาพขึ้นมาและวาดภาพ Copy ตาม AI รวมไปถึงระยะเวลาในการอัปเดต ก็ทิ้งห่างอยู่พอสมควร ปัญหาภายในเกมก็แทบไม่ได้จะถูกแก้ไข เนื้อหาที่อัปเดตเพียงหยิบมือ ส่งผลให้กระแสของเกมก็ดิ่งลงตามไปด้วย อีกทั้งสัญญาณที่ชัดเจนก็คือ ผู้พัฒนาเกมนี้กำลังตั้งมั่นตั้งใจเขียนภาค 2 ของเกมนี้ออกมา เกมภาคแรกดูเหมือนจะเป็นเกมตาย และกำลังถูกลอยแพท่ามกลางมหาสมุทรอันเวิงว้าง The Rake Remaster เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมน่าจะเล่นบ่อยที่สุดในบรรดา list นี้แล้ว The Rake คือตัวละครจากเรื่องเล่า Creepypasta อสูรกายแห่งนิวยอร์กที่จะออกมาโจมตีผู้เล่นในยามค่ำคืน ซึ่งเดิมทีแล้วเกมนี้จะมีเวอร์ชัน original อยู่ ซึ่งเป็นเวอร์ชันคลาสสิก และต่อมาผู้พัฒนาก็ได้รีเมคยกเครื่องใหม่เกมนี้ ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ นี่เป็นเกมวิ่งหนี The Rake แบบวิ่งหนีจริงๆ ซึ่งพวกเราแทบจะต่อกรอะไรกับมันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ safe house หรือจะเป็นหอคอย สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องถูก The Rake ตามตัวเจออยู่ดี ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำในเกมนี้ก็คือการวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจนจบคืน แล้วเราก็จะได้รับแต้ม point เป็นรางวัลนำแต้ม point ที่ได้ไปซื้อไอเทมเสริม เพื่อเอาไปเล่นในคืนถัดไป ใช่ครับ เกมมันมีแค่นี้เลย ซึ่งจุดสูงสุดของเกมนี้เมื่อบรรลุเป้าหมายนี้ก็จะเป็นอันจบเกมได้ นั่นก็คือการทำชั่วโมงสีเลือด โดยสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีก็คือจำนวน point อันมหาศาลที่เอาไว้ซื้อกับดักและไม้ stun เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของ The Rake และรังสี UV ที่ใช้ stun เช่นกัน เราต้องทำการหลอกล่อ The Rake ให้เดินมาติดกับดักซ้ำไปซ้ำมา จนกว่ามันจะลงไปนอนแน่นิ่ง และเมื่อมันลุกขึ้นมา มันก็จะส่งเสียงกรีดร้อง เบ่งพลังเหมือนกับกำลังจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ในระหว่างนั้นท้องฟ้าก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม พร้อมกับเสียงคำรามที่แหลมขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อท้องฟ้าเข้าสู่สีเลือดอย่างเต็มตัว ไฟฟ้าจะดับลง และหลังจากนั้นก็จะแทบไม่มีใครหนีรอดจาก The Rake ไปได้เลย เพราะว่ามันจะรับรู้ตำแหน่งของผู้เล่นก่อนเสมอ โดยที่ไม่คำนึงถึงระยะทางของผู้เล่น damage ที่ The Rake ทำได้นั้นก็จะยิ่งแรงขึ้น และสามารถโจมตีเจาะเกราะของผู้เล่นได้ ในบรรยากาศของชั่วโมงนี้ เรียกได้ว่าแทบจะทำให้ผู้เล่นทุกคน panic ได้เลย เพราะเสียงในเกมมันโคตรดัง เสียงกรีดร้องก็ดังกังวานไปทั่ว map และภาพสีแดงฉาน เอาซะผมที่เพิ่งเจออะไรแบบนี้ครั้งแรก อยากจะกดออกเกมทันที แต่ก็นั่นแหละครับทางเกมมันก็มีอยู่แค่นั้น การจะเข้าสู่โหมดชั่วโมงสีเลือดจำเป็นต้องเสียเวลาในการเล่นเกมนี้ไปมากมาย เพราะว่าการออกเกมและกลับเข้ามาใหม่ ค่า point ที่เราสะสมไปเมื่อเกมที่แล้ว มันก็จะไม่กลับมาครับ ดังนั้นแล้วจึงต้องเสียเวลาเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะเข้าสู่โหมดชั่วโมงสีเลือด ด้วยความที่ตัวเกมมีเนื้อหาเพียงน้อยนิด ไม่มีการอัปเดตโหมดเกมเพิ่มเติม ก็ส่งผลทำให้ยอดผู้เล่น ไม่ได้พุ่งทะยานขึ้นสูงเหมือนแต่ก่อน จากเดิมที่เคยพีคจนเกือบ 8,000 คน ตอนนี้ก็กลับเหลือผู้เล่นไม่ถึง 1,000 คน เกมจำลองการขุดหาไอเทมต่างๆ ตามสถานที่ แล้วนำไอเทมเหล่านั้นไปขายแลกเป็นเงิน และนำเงินไปอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าดูกันแบบผิวเผินแล้ว gameplay แบบนี้มันคุ้นๆนี่หว่า กวาดยอดผู้เข้าชมไปได้ 55 ล้าน visit แต่ทำไมตอนนี้มันเหลือไม่ถึง100 คนเลยวะ นี่มันแทบจะดิ่งลงเหวเลยนี่หว่า ผมคิดว่า gameplay ของมันก็ดูดีนะ นี่มันเป็นเพราะอะไรกันเนี่ย โดยถ้าหากใครเป็นผู้เล่นของเกมนี้มาตั้งแต่ต้น ก็จะเข้าใจเหตุผลได้ดี ว่าเกมนี้มันมีจุดเสียจุดใหญ่นั่นก็คือการอัปเดตที่ไม่เพียงพอ แม้ 1-2 สัปดาห์จะมีการอัปเดตทีหนึ่งแต่สุดท้ายก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ ไม่มีระบบใหม่ๆ ไม่มีบรรยากาศที่สดใหม่ จนดึงให้ผู้เล่นอยากกลับมา และยิ่งสืบลึกเข้าไปอีก จะเห็นได้ว่าผู้พัฒนาเกมนี้ก็คือ My Mate Nate ไม่ใช่ละคนละนิด จะเห็นได้ว่าผู้พัฒนาเกมนี้ก็คือผู้พัฒนาเดียวกันกับเกม Fisch ที่ล่าสุดนี้ฟื้นคืนชีพมาจากความตาย จากการละลายเนื้อร้ายอย่าง Dubic Studio ซึ่งสาเหตุของเรื่องราวนี้ก็คงจะคล้ายๆกัน เนื่องจากว่า Fisch เป็นหนึ่งในเกมที่ขึ้นหิ้งที่สุดของเนทการให้น้ำหนักและความสำคัญ จึงตกมาอยู่ที่เกม Fisch ในขณะที่ Dig กลับกลายเป็นเพียงแค่ไม้กันหมา มันมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้พัฒนาที่ถูก Dubic Studio ทำลายเกมของพวกเขา จากการเปิดตัวของ Fisch ครั้งแรก ภายในระยะเวลา 2 เดือน ก็มี Dubic Studio เข้ามาแทรกแซง และในช่วงเวลานั้นไม่นานมากนัก Dig ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นเกมไม้กันหมา ซึ่งขึ้นชื่อว่าไม้ย่อมต้องผุพังง่าย ไม่อาจเทียบเทียมกับเหล็กกล้า และนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเกมตายที่อเนจอนาถที่สุดใน list นี้แล้ว Mega Fun Obby ถุงเท้าสั้น 900 Stage ซึ่งรับยอดผู้เข้าชมไปได้ 1.1 พันล้าน visit ขึ้นชื่อว่าเกม Obby หากไม่ได้มีการอัปเดต stage เพิ่ม ก็แทบจะเป็นการเขียนชื่อเกมของตัวเองไว้บนสมุด Death Note รอวันเวลาที่กระแสจะหมดลง จากนั้นก็ค่อยๆหายใจโรยริน เช่นเดียวกันกับเกมนี้ ซึ่งไปกองรวมกันอยู่กับเกม Tycoon ได้เลย แม้ว่าจะใส่อะไรก็ตามเสริมเข้ามา หรือจะเป็นอะไรที่สดใหม่มากแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็คือ obby อยู่ดี ในกรณีของเกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ได้ถูกกระตุ้นมาก จากการอัปเดตครั้งล่าสุดไม่อาจนำจำนวนผู้เล่นกลับมาได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะสร้างเกมแนว obby ให้มีอายุยืนยาวและประสบความสำเร็จ ยิ่งเป็นการชุบชีวิตเกมเก่าด้วยแล้ว ก็แทบจะไม่มีแสงสุดท้ายให้กับเกมเกมนี้ Alone in a Dark House เกมกระจอก เดี๋ยวมันสั้นไป Alone in a Dark House สร้างยอดเข้าชมไปได้ 67 ล้าน visit สุดยอดเกม horror ที่ทำให้รู้สึกเสียดายเวลาชีวิต กลับไปเล่นทีไรก็ได้แต่ถามตัวเองว่าเกมนี้มันมีฉากจบไหมวะ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่จบสักที ขนาดมอเตอร์มันยังเล่นไม่จบเลย เรื่องราวของนักสืบคนหนึ่งที่ได้มอบหมายให้ตามหาฆาตกรที่หลบหนีไป แต่ระหว่างการสืบสวน เขากลับต้องเผชิญกับความผิดปกติเหนือธรรมชาติ นักสืบต้องไขปริศนาให้ได้ พร้อมทางหาทางเอาชีวิตรอดจากสิ่งลึกลับในเวลาเดียวกันจ้าจ้าเพิ่งรู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องด้วย tutorial กูยังไม่ผ่านเลยจ้า โอเค บรรยากาศมันอาจจะได้ แต่ผีที่มาไล่เราเนี่ยกูนึกว่าญาติควิกซิลเวอร์ถ้าหากว่าไม่นับระบบ gameplay ที่ห่วยแตก คุณภาพชีวิตตอนเข้าไปเล่นที่สอบตก ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมเนื้อเรื่อง ก็ไม่ต่างจากการสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งทำไม่ได้เจ๋งจริง ๆ หรือสร้างภาพจำให้กับผู้เล่นได้ ก็ไม่ง่ายเลยที่เกมเกมนั้นจะกลายเป็นเกมอมตะ มันจะต้องประสบความสำเร็จในระดับ interstellar ที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ก็ถูกนำกลับมาฉายวนซ้ำอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นก็จะตกมาอยู่ในสภาพเหมือนกับเกมเกมนี้ ที่ณปัจจุบันจำนวนผู้เข้าเล่นค่อนข้างตกต่ำจนเกือบจะตาย กลายเป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญใน Roblox ที่เล่นไปก็หงุดหงิดไป เป็นนิยามของมือขวาจับมือถือ ส่วนมือซ้ายก็กำหมัดแน่นด้วยความคับแค้นใจ Stand Upright Reboot เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแอนิเมะชื่อดัง โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ กวาดยอดผู้เข้าชมไปได้ 98 ล้าน visit ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีผู้เล่นสูงสุด 10,000 คน แต่ตอนนี้กลับเหลือผู้เล่นไม่ถึง100 คน และผมก็เป็นอีกหนึ่งในคนที่เคยติดเกมนี้ ซึ่งสาเหตุหลักจริงๆ ที่ทำให้มันกลายเป็นเกมที่กำลังใกล้ตาย นั่นก็คือตัวเกมยังขาดความสดใหม่ การอัปเดตแต่ละครั้งก็ไม่น่าสนใจ ไม่มีความดึงดูดให้อยากกลับไปเล่น แม้ระบบ gameplay จะไม่ได้ซับซ้อนมาก ฟาร์มเก็บเลเวล สุ่มหา Stand แล้วก็ PVP ความเรียบง่ายนี้กลับไม่ทำให้เกมยังคงไปต่อได้ อีกทั้งก็ยังมีบางมุมของผู้เล่น ที่มองว่าเกมนี้ยังไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควรจะเป็น ทั้งกราฟิกเอฟเฟกต์ภายในเกม และปัญหาของกลุ่มผู้เล่น toxic ล้นเกม อีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จากแฟนเกม เนื่องจากเกมต้นฉบับถูกปิดไปแล้ว จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเกมนี้ในช่วงต้นถึงมีผู้เล่นจำนวนมาก และต่อมาจึงลดน้อยถอยลง มันไม่ใช่เกมต้นฉบับอย่างเป็นทางการ จึงส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้เล่น อีกทั้งเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโจโจ้ก็ยังมีเกมอื่นๆที่ทำออกมาได้ดีกว่า ผู้เล่นจึงหันไปสิงอยู่ในเกมอื่น ทำให้เกม Stand Upright Reboot กลายเป็นเกมที่ถูกลอยแพสู่มหาสมุทรและไม่น่าจะกลับมาฟื้นคืนชีพได้เหมือนแต่ก่อน Steal a Pet เว้นวรรคเหมือนเรียกทัวร์เลย เมื่อ Big Games อยากทำเกมตามกระแส และนำตัวละครสัตว์เลี้ยงของตัวเองเข้าไว้ด้วยกัน จึงเกิดเป็นเกม Steal a Pet ที่สร้างยอดผู้เข้าชมไปได้ถึง 29 ล้าน visits ยอดผู้เล่นสูงสุดที่ทำได้ก็คือ 13,000 คน จากนั้นก็ตกกระป๋องตามกาลเวลา ผู้เล่นในเกมเหลือไม่ถึง 100 คน นี่เป็นเกมที่หยิบจุดเด่นของเกม Steal a Brainrot มา adapt ใช้ ซื้อสัตว์เลี้ยง เก็บเงินในเกม แล้วก็rebirth เริ่มใหม่ แต่ก็อย่างที่ได้ทราบกัน เกมที่หยิบกระแสของเกมอื่นมาใช้ อีกอย่างผู้เล่นหลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าจะไปสนใจ Steal a Pet ไปทำไม ในเมื่อตัวละครที่เรารักอย่าง Brainrot ก็อยู่ในเกม Steal a Brainrot แล้ว จะไปเสียเวลาเล่นเกมนี้ไปเพื่ออะไร สัตว์เลี้ยงของ Big Game ก็เป็นทรงเหลี่ยมกันเกือบหมด แทบไม่มีตัวไหนมีความแตกต่างกันมากนัก แม้ระบบเกมและเอฟเฟกต์ในเกมจะสวย หรือดูดีกว่า Steal a Brainrot แต่คนที่ใช่ทำอะไรมันก็ใช่ ส่วนคนที่ไม่ใช่ ต่อให้พยายามมากแค่ไหนมันก็ไม่ถูกใจ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะสงสัย ว่ามันมีเกมเกมนี้อยู่ในแพลตฟอร์มด้วยเหรอ ทำไมไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อเลย ก็ใช่นะสิครับ เกมนี้มันก็เหมือนน้ำเดือด เดือดแป๊บเดียวก็เย็นลง เพราะมันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อใส่ใจผู้เล่น แต่มันทำขึ้นมาเพื่อกระแสและเม็ดเงิน ที่หวังจะกอบโกยเงินของผู้เล่นในระยะสั้น ส่วนระยะยาวก็ช่างหัวมัน สภาพเกมนี้จึงเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ทุกเกมล้วนมีวันเริ่มต้น และวันอวสานวันที่กราฟผู้เล่นพุ่งสูงสุด ก็คือจุดเริ่มต้นของกราฟที่ดิ่งลงเช่นเดียวกันกับแรงโน้มถ่วง เมื่อโยนสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นไป มันก็จะอยู่จุดสูงสุด แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องตกลงมาอยู่ดี เพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่เหนือกาลเวลาได้ แม้แต่เกมที่เราคิดว่ามันจะไม่มีวันตาย ความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งเดียวที่ยืนยาวจริง ๆ ในวันที่เรายังเล่นสนุก หัวเราะกับเพื่อน และคิดว่าเกมนี้จะอยู่กับเราไปได้อีกนาน แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อเรากลับเข้าไปอีกครั้งเซิร์ฟเวอร์กลับว่างเปล่า เสียงหัวเราะหายไป เหลือเพียงแค่ลมในแผนที่ที่เราเคยจำได้ทว่าในความเงียบนั้นมันยังคงมีบางอย่างหลงเหลืออยู่ มันคือความทรงจำแห่งช่วงเวลาที่เราเคยมีความสุขที่สุด ช่วงเวลาที่เราตื่นเต้นกับการอัปเดตใหม่ รอคอยอีเวนต์พิเศษ หรือได้แค่เจอคนที่ทำให้การเล่นเกมมันมีความหมาย เกมอาจตาย แต่ความทรงจำของผู้เล่นจะยังคงอยู่เสมอ อยู่ในรูปแบบของคลิปเก่าๆ ที่ยังคงอัปโหลดอยู่บน YouTube หรือบทสนทนาเล็กๆ ของเพื่อนที่ยังคงพูดถึงมันใน Discord หรือบางทีมันก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ เพราะสุดท้ายแล้วเกมทุกเกมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออยู่ตลอดไป แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีงามในช่วงชีวิตของเรา และเมื่อเวลานั้นผ่านไป มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราตลอดกาลและสำหรับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบการนำเสนอของคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์มันออกไป และอย่าลืมกด sub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เนื้อหาทั้งหมดสิ้นสุดเพียงเท่านี้ พบเจอกันในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ
Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't hold like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, move, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift. Strut like Unk, bet I walk that shit when I'm up, that's it.